สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะนี่ก็คือสกุชชี่นะคะ นุ่มนิ่มมากๆเลยค่ะ นี้นะคะเรา เป็นสกุชชี่โดนัทนะคะ เพื่อนเขาซื้อมาจาก น่าจะเป็นห้างนะคะ แล้วเราก็ซื้อต่อมาแล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดู เราไม่ได้ทำเองนะคะ อันนี้ แต่ถ้าคลิปต่อไปนะคะ ที่เราจะสกุชชี่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะเป็นที่เพื่อนทำแล้วเราซื้อนะคะ แค่ 5 บาท อันนี้เพื่อนมาซื้อมา 20 บาท แล้วเพื่อนก็มาขายให้เรา 20 บาทนะคะ เสียงอาจจะสะอึกไปนิดหน่อย และถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ งั้นวันนี้ก็ขอ ไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย